รับของฟรีนะ อย่างแรกให้ทุกคนพิมพ์คำแบบนี้นะคะ เวลาพิมพ์นะให้ทุกคนเข้า ห้องเก็บนี้เลยนะคะ แล้วก็จะ รอกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ แบบนี้ของเราเลยนะคะ เราต้องตามลูกศรไปก่อนนะ ตกค่ะ ตกแบบนี้นะคะ ลงมานี่นะคะ ตามลูกศร จะเด้งดองมานี่นะคะแล้วก็จับกราฟิกเลยนะคะ แล้วกัน แล้วก็ที่เราจะเต็มเลยนะ แล้วก็ เราจะต้องรับหูฟังกันนะ และต่อไปนะคะ มันก็ต้องมาแบบ แล้วก็ปกติ วิ่งมาตรงนี้นะคะ แล้วก็นี้20แล้วก็ เดี๋ยวเราลองไปดู ปาเซกันนะคะว่าปาเซเป็นยังไง เสื้อของเรา3คูณนะคะ ต่อไปเจ็ดเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าของฟรีเข้ายังนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เข้าแล้วนะคะนี่ค่ะ เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ลองใส่เข้าไปในแบบสิ สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปต่อนะคะโอเคเราก็เข้ามาเลย <coughs> ให้เป็นหวัดเนาะ ไม่ใช่หูฟัง สวยมากต่อไปเราจะไปเอาปีกนะคะ จึ๊บ เหลือ97 บาทนะคะ <coughs> เราจะ ไปเลย อยากขี่เลยนะ ขี่ไม่ได้แฮะ นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนใกล้เสร็จนะคะ โอเคครับเดี๋ยว เราไปดูกันนะคะว่าขอเข้ายังก็ขอยังไม่เข้าแค่จะตัดเข้าเลยนะคะ <coughs> ได้แล้ว ทรงผมแทจะเอาไว้ต่อ EP ที่2นะคะแต่ แบบแทว่า EP ที่2เนี่ยแทจะแบบ ว่าแบบ ก็ได้ดีนะคะแต่สำหรับคลิปนี้อ่ะแทบอกว่าส่งผมเนี่ยแทน ให้ทุกคนไปดูตามคลิปอื่นดีกว่าเนาะไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวแทจะมาต่อทำต่อให้ EP ที่2นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ